วิ่งออกมา <laughs> ดูสโนว์ลงวันที่ 20 มีนาคมนะคะพี่น้องคะ บรรยากาศหลังบ้านสโนว์ดอกใหญ่เลยแต่อากาศไม่หนาว คงไม่อยู่นะคะนี่ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะคะแต่ว่า ปัจจุบันทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิมพี่น้อง โอ้โหดอกใหญ่ด้วย <laughs> มาพร้อมกับเปียกนะคะเรียกสโนว์เปียกเนาะไม่อยู่นะคะแบบนี้ เสียงนกช่ำๆ ทั้งเดือนเลยนะคะพี่น้องค่ะทั้งเดือนเลยเดือนนี้ตั้งแต่ ต้นเดือนมีนามาไม่มีฝนเลยนะตั้งแต่เริ่มทำหลังคาวันที่4เนาะ โอ้แดดแล้วเมื่อวาน14องศา ดูวันนี้มายังไงนะมืดทั้ง มืดตื้อแบบนี้น่าจะลงทั้งวันนะคะพี่น้องคะ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วแต่คงไม่ได้เล่นเนาะแบบเนี้ย แน่ เริ่มขาวแล้ว รับบรรยากาศธรรมชาติ <laughs> น้ำอะไรนะฝนเป็น น้ำแข็งใส <laughs> เนาะ อยู่ที่นี่มันก็ประมาณนี้เนาะแต่ชีวิตเราเนาะมันก็มีทั้งความสวยงามแล้วก็ความทุกข์ยากความลำบากนะคะมันอยู่ที่ใจเราว่า จะเก็บสิ่งไหน มาเป็นพลังกำลังใจนะคะหนาวขนาดนี้นกเขาก็ยังวินวุ่นเลย นี่ยืนแป๊บเดียวเดี๋ยวเข้าแล้วนะคะหนาวแล้ว <laughs> หูบ่นอมันบ่โลกสวยคือว่า มากมายปัญหา ไผว่ามาดำสบาย เมืองนอกเมืองนา หากินบ่ได้ ง่ายๆ บั้นปลายชีวิตความฝันก็คือกับไทยพวกเจ้าโปรดจงเข้าใจมาดามวอนวายเข้าใจกันบ้างโอ้ยคิดฮอดบ้านเฮาพี่น้องจ๋าเฒ่าแก่ไปก็ไปอยู่บ้านเฮาเนาะครึ่งนึงแล้วก็มาทางนี้ครึ่งนึงนะคะสำหรับยายจ๋าเพราะว่าครอบครัวยายจ๋าอยู่ที่นี่เนาะลูกหลานอยู่ที่นี่นะคะอันนี้คือเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่าง จาก พี่ๆที่ไม่มีลูกที่นี่นะมีครอบครัวทางเมืองไทยนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราทำเพื่อพี่น้องทำเพื่อพ่อแม่หลังจากนั้นเราก็ต้องย้อนมองกลับมาหาตัวเองด้วยนะคะพี่น้องคะ ความสุขของยายจ๋านะตรงนี้ของยายจ๋าเนี่ยนั่นคือ เขาเรียกว่าปัญหาไม่มีที่นี่นะคะธรรมชาติของชีวิตเนาะแต่ถ้าไม่มีเรื่องที่ ทำให้เราทุกข์ใจหรือห่วงใยทางเมืองไทยเนี่ยบอกเลยว่า เฮ้อ โอเคเลยอะนะอีแจ๋วบ้านๆเนาะอยู่อย่างเรียบง่ายอยู่กับฝรั่งจนนี่แหละนะคะแต่มีความเข้าใจและดูแลกัน และ เราก็ มีลูกมีหลานอยู่ที่นี่ก็เหมือนครอบครัวของเรานะคะโอเคบ๊ายบายสู้ๆกันต่อไปค่ะเพราะว่าทุกคนเขาเรียกว่า ต่างชีวิตเนาะต่างปัญหานะคะต่างการรับผิดชอบเราจะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ สู้ๆกันต่อไปค่ะจงภูมิใจในตัวเอง เข้าแล้วหนาว <laughs> ลงเยอะเลยเนี่ยมืดตื้อเลย <laughs>
ชีวิตเมียฝรั่งอยู่ไกลหัวอกแม่ที่ห่วงใยส่งเงินเลี้ยงลูกแต่เหมือนกับทำร้ายลูกไปในตัวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ วันอาทิตย์ที่ 20 มีนานะคะโอ้ยตื่นมามืดตึบๆวะนะ ทั้งอาทิตย์นี้นะคะอากาศดีมาตลอดตั้งแต่ต้นเดือนเมื่อวานเนี่ย 14-15 องศา นะตื่นเช้ามาวันนี้เหมือนมีสโนว์ลงแต่ว่าเป็นสโนว์น้ำเนาะดอกใหญ่อยู่แต่ออกมากับฝน หนาวเลยนะตอนนี้จะ 7:30 แล้วนะคะ 7:30 แล้วเนาะ ก็จะมาพูดคุยต่อเลยเรื่องหัวอกแม่เนาะกับคำถามมากมายทางเมืองไทยนะคะอันนี้ยายจ๋าเข้าใจพี่เขาเลยนะความรู้สึกหัวอกแม่ ขอหยิบยกพี่ดาก็เช่นกันมีความรู้สึกว่าเราอยู่ตรงนี้คนเดียวใช่ไหมลูกเขาโตมีครอบครัวแล้วเอาเขามาไม่ได้อะทุกๆคนนะ ย้อนก่อนนะคะทุกๆคนเนี่ยเลือกที่จะหาผัวฝรั่งก็หวังที่จะสร้างอนาคตให้กับลูกๆถ้าลูกเขามีครอบครัวแล้วแกก็มาอายุมากแล้วเนาะแต่ก็มาอยู่นี่ก็10 กว่าปีแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยเขามีครอบครัวเขาโตแล้วเอาเขามาไม่ได้ถูกไหม หนึ่งสิ่งก็คืออยากให้ได้ช่วยเหลือลูกถามว่าลูกมีงานทำไหมทำแต่มันไม่พอใช่ไหมมันไม่พอแล้วหัวอกแม่ เราคิดว่าเราหาเงินได้เราสบาย เราจะเก็บไว้เพื่อตัวเองอาจจะมีในส่วนนิดนึงแต่ว่าส่วนสำคัญก็คือส่งไปให้ลูกหนึ่งช่วยลูกเริ่มต้น ปูพื้นฐานนะบางคนโชคดีลูกที่ช่วยสนับสนุน นะช่วยสนับสนุนขยายในสิ่งที่พ่อแม่ยื่นหยิบยื่นแล้วทำให้อันนั้นก็มีความสุขเนาะแต่บางคนก็เจ็บปวดกับคำว่าลูกมากมายนะคะแต่พี่เขาเนี่ย มีความรู้สึกว่า ฉัน เป็นแม่ลูกสองคนมีหลานมีสะใภ้แล้วฉันอยู่นี่คนเดียวความคิดของฉันถ้าฉันทำงานแล้วไม่ให้ลูกให้เต้าฉันเนี่ย ถ้าเกิดฉันมา ฉันอยู่ที่เนี่ยถ้าเป็นอะไรขึ้นไปอ่ะส่วนเนี้ยมันจะไปถึงลูกฉันไหม นี่คือความคิดนะ แล้วก็เหมือนกับพี่ดาเลยย้อนนะกับพี่คนนี้ แล้วคิดดูสามีที่บอกว่ารักเราเนี่ยแค่ดูแลเราเนี่ย <coughs> เขา จะแบ่งไปให้ลูกเราไหมอันนี้ก็ควรคิดนะพี่ดาก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแม่อีกคนหนึ่งที่บอกว่าเงินพี่ไม่เหลือหรอกจ๋าพี่ทำอ่ะพี่เก็บหมดแหละพี่ไปวางนั่นวางนี่วางแผนให้ลูกกลับไปแล้วก็เห็นสิ่งที่ลูกทำไว้นะคะมันก็เป็นปลื้มถ้าพี่ตายไป สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นตัวแทนของพี่ ถ้าพี่เป็นอะไรที่นี่ ผัวบอกว่าดีๆเนี่ย เขาไม่ได้พ่อจริง เขาจะให้ลูกเราไหมถ้าบุญวาสนา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้คือความคิดของแม่คือความห่วงใยและหนึ่งสิ่งสำคัญคือ เราไม่มีลูกกับฝรั่ง แก่ไปผัวปลดเกษียณแต่การไปวางแผนไว้ที่บ้านเรามีบ้านหลังเล็กมีที่มีนั่นมีนี่อย่างเงี้ยกลับไปเราก็จะได้ไปพักผ่อนถูกไหมแต่ทีนี้ชีวิตอ่ะช่วงนี้ก็คือช่วงยังทำงานไหวสู้ไหวแล้วทีนี้ชาวบ้านก็บอกว่า หลายคำพูดทักมาว่า ทำไมจะให้อะไรขนาดนั้นมันเลิศหรูสบายสบาย รวยแล้วเหรอรวยใช่ไหม ได้เก็บเท่าไหร่แล้ว ถ้าห่วงลูกรักลูกทำไมไม่กลับมาบ้านอันนี้คือความคิดของคน ทางบ้านเรานะคะยิ่งครอบครัวพี่น้องนี่แหละ เจ็บปวดทักมา แล้วทำนองเหมือนกับ เขาเรียกว่าใส่ไฟไหมอะใส่ไฟไหมอะ ส่วนพี่เขาก็นิ่งนะคะถึงแม้ลูกจะเลวจะร้ายยังไงแม่ก็ทิ้งลูกไม่ได้ เนาะอันนี้คือหัวใจสำคัญแต่พี่เขาก็รู้ว่าโอ้ส่วนที่เขาให้ตัวแกไม่เดือดร้อนนะคะส่วนที่เขาให้ลูก นั่นคือสิ่งที่ทดแทนตัวเขาที่เอาลูกๆมาที่นี่ไม่ได้ถูกไหม และหนึ่งสิ่งสำคัญถ้าไม่มีปัญหากับฝรั่งมันก็โอเคเพราะเราทำงานเอง นะ แล้วหนึ่งสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราไม่เดือดร้อนอันนั้นมันก็เป็นหน้าที่ของเราปะ การที่มีคนมาคอยห่วงใยมาถามไถ่เนี่ยหวังดีประสงค์ร้ายทำให้รู้สึกขุ่นใจเนี่ยเจ็บปวดวะ <laughs> จริงๆนะคะยายจ๋าก็เลยบอกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ แถวไหนก็มีนะบ้านยายจ๋าก็มีทุกที่เรื่องแบบนี้เนาะแต่ว่าพี่จงทำในสิ่งที่พี่คิดว่าดี เพราะว่าใครจะพูดอะไรก็ตาม นะมันไม่ได้สำคัญเลยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเลยถ้าเราคิดไปแบบนี้ก็ทำต่อไป คนเราเนี่ยมีอยู่2อย่างนะคะ ถ้าเราตายไปจะให้เขาเอ่ยถึงแบบไหน นะเรามีลูกเรามีครอบครัวเหมือนเราสับสร้างไว้เมืองไทย เปรียบเทียบพี่เขานะคะ สมมุติว่าพ่อแม่เสียไปมองตรงนี้ก็ของพ่อแม่นะมองตรงนี้ก็ของพ่อแม่นะ ขอบคุณนะพ่อแม่ใช่ไหมแต่สมมุติว่าเราไม่ทำอะไรเลยโอ้ชีวิตมันก็จะมีคำด่าทอตามมาถูกไหม นี่เรื่องธรรมชาติของธรรมเลยนะยอมรับความจริงไม่ใช่โลกสวย แต่ถ้าเรามองว่าวันนี้ชีวิตฉันเนี่ย ตัวเองจริงๆแล้วคนเดียวที่อยู่เบลเยียมเนี่ย พี่ดาพูดนะคนเดียวที่อยู่เบลเยียมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องทำงานก็ได้แต่พี่ทำเพราะลูกๆของพี่ นะคะแล้วพี่เขาก็พูดเหมือนกัน แล้วคำพูดที่บอกว่าเลี้ยงลูกไม่โตเลี้ยงลูกด้วยเงินทำไมอ่ะถ้าเราทำได้ถูกไหม เนาะ คุยกันแล้วก็ขำนะแกก็บอกว่าไม่ได้โกรธอะไรหรอกแต่ก็รำคาญนะสิ่งเหล่านี้ที่กวน เด็กๆช่วงนี้ก็โควิดด้วยอะไรด้วยก็เพิ่มเติมส่งเข้าไปเพราะอยู่ที่นี่เราทำงานมีเงินเดือนมันก็เป็นอัตราของเราแต่ถามว่าตัวเองมีเงินติดตัวไหมพี่เขาก็บอกว่ามีอยู่แต่ไม่มากเพราะพี่ตั้งใจทำแบบนี้ ทำแบบนี้เพื่อ สิ่งที่ เขาเรียกว่าแม่ทำได้เท่าที่ทำได้โดยที่ไม่เบียดเบียนฝรั่งบางทีขอเขาเสริมเล็กๆน้อยๆยามไปเมืองไทยเขาก็ให้อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่เนี่ยช่วงนี้โควิดก็เข้า3ปีพี่ไม่ได้กลับบ้านคิดถึงสุดใจอย่างวันเกิดหลานเราเป็น ย่าเป็นยายมันก็เป็นความสุข ให้หลานซื้อเค้กทำปาร์ตี้กระตุกกระติบ เขาก็ส่งภาพมาให้นั่นคือความสุขนั่นคือหัวใจของพี่อยู่ที่นี่ก็คือแค่หลักที่จะสร้าง ที่จะหาเงินที่จะปูทางให้ลูกๆนั่นคือความฝันของพี่ถึงแม้พี่จะตายไปพี่ก็ไม่เสียดายแล้วเพราะว่าพี่พอใจในสิ่งที่พี่ทำให้กับลูกๆถึงแม้ใครจะไม่เข้าใจพี่น้องจะไม่เข้าใจก็ตามเพราะว่า พี่น้องเราก็ช่วยเหลือมาเยอะแล้วแต่ลูกของเรานะ ลูกของเราเนาะแกก็ลุยเต็มที่ของแกนะคะนี่แหละเนาะยายจ๋าอยากบอกทุกท่านไม่ว่าในแนวพี่น้องหรือครอบครัวนะ คนไทยไกลบ้านเนี่ยเป้าหมายที่ก้าวมาเนี่ยยอมเสียสละชีวิตตัวเรามาอยู่ต่างแดนเนี่ยเพื่อที่จะสร้างเพื่อที่จะทำงานเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างทุกคนมีเป้าหมาย แต่อย่าลืมว่าเป้าหมายของเมียฝรั่งคือเงินเงินคือดูแลครอบครัวไม่ว่าลูกๆหรือพ่อแม่พี่น้องนะคะแต่เราก็หวังที่อยากจะได้คำหนึ่งเนาะเหมือนพี่น้องที่เราเคยช่วยไปเนี่ยถามไถ่ สบายดีไหม นะคะพอมีปัญหาเท่านั้นที่จะโทรหาถามไถ่แล้วคุยกับเราแต่ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเงินทองเนี่ยไม่มีเวลาเลยนะคะ พอเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือคุยกัน ก็จะมีคำพูดหนึ่งที่เจ็บปวดมากสำหรับเมียฝรั่งตัวยายจ๋าก็เคยโดนนะคะทุกคนมีครอบครัว น้องหรือว่าใครทุกคนเนี่ย ทุกคนจะพูดเลยว่าผมก็สู้สุดๆแล้วเพื่อครอบครัวของผมหรือว่าน้องสาวน้องชายหรืออะไรเงี้ยคำว่าครอบครัวของผมเนี่ยแล้วเราล่ะ เราทำทุกอย่างเนี่ยบางทีย้อนนึกแป๊บเข้าหัวใจนะแป๊บเข้าหัวใจว่าเนาะเขาก็ทำเพื่อครอบครัวของเขาแล้วเราล่ะเราวิ่งซุ่นเพื่อทุกๆคนเนี่ย เขานับเราเป็นครอบครัวไหมอะ เขานับเราเข้าไป อยู่ส่วนนั้นไหมอะ จริงนะเราเป็นแค่ผู้ช่วยเหลือจริงๆในมุมนี้แต่ถ้าเราทำแล้วเราไม่เดือดร้อนโอเคมันก็มีความสุขนะคะเราก็จะมองเขาอย่างเข้าใจ เนาะเพราะ ถ้าเราให้อย่างพอดีไม่เดือดร้อนตัวเองนะอย่างยายจ๋าเนี่ยบอกเลยสิ่งไหนให้ได้ให้ ถ้าให้ไม่ได้ยายจ๋านิ่งและคำนี้มันก็แป้วในหัวใจของทุกๆคนถ้าถึงเวลาสุดท้ายเรา อ้าปากที่ว่าตอนนี้พี่ลำบากเนี่ยนี่คือการเปรียบเทียบนะคะยายจ๋ายังไม่เคยเอ่ยกับใคร แต่เคยเอ่ยแบบเล่นๆว่าสมมติว่าพี่ลำบาก นะ จะทำยังไงกลับบ้านเราสิพี่เดี๋ยวขายรถซื้อ <laughs> ตั๋วเครื่องบินมาให้แค่คำนี้ก็สดชื่นนะคะแค่คำนี้ก็สดชื่นแค่คำพูดให้ได้ยินนะยังไม่ถึงวันจริง เนาะ แค่เนี้ยกำลังใจหยอดกันไปเถอะสู้ตายเมียฝรั่งนะรู้จักกินนะคะรู้จักอยู่เนาะรู้จักเอาใจเพราะพวกเราคือ พลังและยา เขาเรียกว่าแรงโอ้ยแรงจูงใจของเราคือครอบครัวออกไปดูสโนว์กันพี่น้องคะ วันที่20 มีนาสโนว์ลงดอกใหญ่เลย
บรรยากาศหน้าบ้านนะคะ สโนว์ตกเฉยเลยพี่น้องเอ้ย มืด ไปทั้งประเทศ ชมสโนว์ฟังเสียงนกนะคะ หนาวไหมนกเอ้ยหลบสโนว์ตรงไหนได้เนี่ย Morning ลูกชาย อย่าสโนว์ตกเฉยเลยเหรอ <laughs>
Hier is nog sneeuw.
อย่ามานี่แบ๊ไปสวาร์มันไม่อยู่ละลายลูกมันร้อนอากาศไม่ได้
Maar het is niet zo
อย่ามา
winter.
แต่มันไม่ลบมันไม่อยู่แล้วลูก นี่แหละชีวิตเมืองผีดิบพี่น้อง มองผ่านๆก็สวยงามนะคะ คนอยู่เมืองไทยอิจฉา แต่คนอยู่ที่นี่จะบอกเลยว่าอิจฉาคนเมืองไทยจ้า
ก็อยู่ไหน
ป๊าป๊ายังไม่ตื่นเลยลูก